นี่คือแจ็คและนี่คือจอย ทั้งสองคนเป็นเพื่อนรักกัน จนกระทั่งวันหนึ่ง มีเหตุการณ์ที่ทำให้พวกเขาเปลี่ยนไป
ว่ะเป็นไงบ้างวะเพื่อน
อืมคิดเหมือนกันจอยช่วงนี้แบบเศร้าอ่ะ
ทำไมวะ
โดนขโมยโอดิดิดุนอ่ะ
โอ้น่าเสียดายเลยว่ะเพื่อน ทำยังไงให้โดนขโมยได้วะ เออ
มันมาเป็นแก๊งอ่ะไม่รู้จะป้องกันยังไงดีวะ
แล้วเรื่องความรักอ่ะมีอะไรปะ
ช่วงนี้แบบไม่มีเลยไม่มีใครผ่านมาเลยว่ะ
เนาะเห็นด้วยเลยว่ะเพื่อนพูดเสียหน้าเสียดายเลยว่ะอยากมีบ้างเนาะ
เฮ้ยจอยจอย
โอ้ยใช่ใช่ใช่นี่โคตรสวยเลยแจ็คเฮ้ยดูหนึ่งอ่ะเห็นไหมใช่ไหม คนขวาอ่ะที่แบบใส่แว่นตัวเล็กกว่าอ่ะ
สวยว่ะ
เฮ้ยสวยชิบหายเลยแท็กขอนะคนเนี้ย
ได้เดี๋ยวช่วยเว้ย
ขอบคุณมากเลยเพื่อน โอ้ย ว้าว
จนกระทั่งวันหนึ่ง
เฮ้ยไอ้แจ็ค ว่างเปล่าวะเพื่อน ไปเที่ยวกูหน่อยดิ ตอนนี้กูอยู่เซนเนี่ยกูเหงามากเลยดิเพื่อน ได้โบเธอ please bro ไม่มีเพื่อนเลยเว้ย รอมึงอยู่นะ
ขอโทษด้วยจอย วันนี้ไม่ว่างเลยว่ะ มีแบบติดงานนิดหน่อยว่ะ ขอโทษจริงๆว่าเว้ยจอย วันนี้คง ต้องผัดวันประกันพรุ่งว่ะ เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
นะไม่เป็นไรเที่ยวคนเดียวก็ได้วะ
โอ้ยแจ็คเอ้ยแจ็ค บอกแล้วไง ว่าขอคนนั้นแย่งไปทำไมวะ แจ็คมาหาครูที่หลังโรงเรียนนะ เดี๋ยวขอคุยด้วยหน่อย พิมพ์ไปแล้วก็แค่รอเว้ย
เฮ้ยจอยมีอะไรเพื่อน
มาแล้วสินะไอ้แจ็ครอมาตั้งนานแล้วว่ะ ไอ้แจ็คทำไมทำแบบนี้กับกูวะ
เอ้าแล้วน้องเข้ามาหากูเองอ่ะ
โอ้ยไอ้แจ็คยังเพื่อนกันอยู่ปะวะ
โอ้ยจอย ทำแบบนี้ได้ไหมวะ
เมื่อทั้งคู่อายุครบ 20 ปี ก็ตระหนักได้ว่าทั้งคู่อยากทิ้งเรื่องราวในอดีตทั้งหมดและมาทำความดีร่วมกัน จึงตัดสินใจออกบวชเพื่อให้พ่อแม่ภูมิใจ
โทเราเป็นลูกกำพร้าตั้งแต่เกิดมาหมดมองเต็มที ใครเลี้ยวแลละพ่อแม่ ไม่มี จวบจนถึงปีได้บวชเรียน
เอาไป
ต้องทำอะไรวะ
มึงแล้วในอีคิวอะ
เอ้าไหนไม่คัดอ่ะ
เว้ยเลี้ยวเว้ยแจ็คเลี้ยวแจ็คเลี้ยวแจ็คเลี้ยว เฮ้ยแจ็คเลี้ยวเจียวเล็กไอ้เหี้ย เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เดินไปต้องตามกู